SUV ขนาดเล็ก ตัวท็อปสุดของรุ่น ราคาสุดคุ้มค่ากับออปชันที่จัดเต็มมากๆ สวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ My Boy อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป สักพักเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำรถ SUV นะครับ ขนาดเล็กบอกเลยว่าราคาสุดคุ้มค่ากับออปชันที่ให้มาบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน กับเจ้า MG ZS 1.5X นะครับ คันนี้เลยบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆ เป็นตัวรถจะเป็นสีเทานะครับ เป็นปี 2019 เลย warranty ศูนย์ยังยาวๆแน่นอนนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าของคันนี้กันก่อนเลย ด้านหน้าของคันนี้กระจังหน้าที่ให้มาจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งขนาดใหญ่มาพร้อมกับโลโก้ MG นะครับ อันใหญ่เลยทีเดียวตรงกลางนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ MG อยู่แล้วครับ ด้านหน้าของ MG ส่วนมากจะออกแบบมาเป็นทรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MG 3 MG ZS MG HS GS นะครับ ก็จะ กระจังหน้าจะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะครับ ไฟหน้าที่ให้มานะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ บอกเลยว่าลวดลายการออกแบบของ Daytime ออกแบบมาได้สวยงามนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ จะอยู่ในดวงเดียวกันเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียว ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้า บอกเลยว่าคันนี้ตัวท็อปสุดของรุ่นออปชั่นให้มาจัดเต็มสุดๆเลยทีเดียว เป็นไงบ้างครับ สวยงามหรือเปล่า มาดูที่ด้านข้างของรถคันนี้กันบ้างนะครับ ด้านข้างไฟเลี้ยวนะครับ มีตรงกระจกมองข้างมาให้นะครับ ถือว่าจัดเต็มอยู่แล้วออปชันที่ให้มา มาดูแม็กของคันนี้กันบ้างนะครับ แม็กคันนี้นะครับก็อย่างที่บอกรถเป็นปี 19 นะครับ ยางนะครับก็เป็นยางปี 19 หน้ายางของคันนี้อยู่ที่ 215/50 R17 นะครับ เป็นแม็กขอบ 17 จากโรงงานเดิมๆเลยนะครับ ดีไซน์นะครับ เล่นลวดลายเป็นแบบ 5 ขีดนะครับ ก็ออกแบบมาได้สวยงามดีครับ โอเค มาดูกันที่ด้านข้างของรถคันนี้กันบ้าง คันนี้นะครับ เจ้าของเก่าเอาไปติดมาให้แล้วนะครับ เป็นคิ้วนะครับ คิ้วกันสาดนะครับ มาพร้อมกับ rack หลังคา rack หลังคาจากโรงงาน สวยงาม ดีไซน์ด้านข้างเป็นสไตล์ SUV ขนาดเล็กนะครับ ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวนะครับ สวยงามจริงๆ เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองนะครับ ถือว่าขนของหรือคนนะครับได้เยอะพอสมควร ด้านหลังมาดูที่ด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบไฟท้าย LED สวยงามเลยทีเดียว ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนพร้อมกับเสาอากาศนะครับ เสาอากาศจะให้มาเป็นแบบ shark fin แล้วก็คือแบบครีบฉลาม ส่วนมากตัวท็อปนะครับจะให้มาเป็น shark fin เรียบร้อยแล้วนี่ครับด้านหลังก็จะเขียน ZS นะครับ มาพร้อมกับระบบ iSmart ระบบ iSmart จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ ด้านหลังมาดูด้านหลังกันก่อน ไฟมีด้านหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นทับทิมสะท้อนแสงเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่บอกเลยว่าชอบมากๆสำหรับรถคันนี้ก็คือ ด้านท้ายของคันนี้นะครับ สามารถเปิดได้ด้วยการดันโลโก้ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ นี่เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็จะคล้ายกับสไตล์ของ Mini Cooper นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นBMW นะครับ BMW ซีรีส์1นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ มีถาดวางของนะครับ เจ้าของเก่าซื้อติดรถมา ด้านหลัง ยางอะไหล่พร้อมกับอุปกรณ์แม่แรงบอกเลยว่าครบมากๆ คันนี้ไม่เคยใช้งานเลย และอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากสำหรับรถ MG นะครับ ที่บอกเลยว่าออกแบบมาได้ดีมากๆ ก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ ที่วางของด้านล่างจะสามารถจุของได้เยอะนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการจะพับเบาะใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเนี่ยวางขึ้นมาให้มันสูงขึ้น แล้วเราก็พับเบาะมันก็จะเป็นแนวเรียบไปเลยนะครับ หรือเวลาที่เราต้องการของใส่ของมากขึ้นแล้วก็ลดลงไป มันจะเพิ่มความจุขึ้นมาได้ถึง 10 เซนเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว โอเค ไปดูออปชันภายในของรถคันนี้กันบ้าง ให้อะไรมาบ้างสำหรับ MG ZS คันนี้นะครับ มาดูที่ภายในของรถคันนี้กันก่อนเลยดีกว่า คันนี้นะครับที่ให้มาจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะหนังนะครับจะเป็นดีไซน์ที่ออกมาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดกับสีเทา ก็ออกแบบมาได้หรูหราเลยทีเดียว ถือว่าเหมาะกับเป็นตัวท็อปสุดจริงๆ เพราะสีที่ให้มาถือว่าตัดกันได้อย่างลงตัว ภายในกว้างขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ โอเค ผมสูง 173 นะครับ การนั่งในห้องผู้โดยสารของ MG ZS คันนี้บอกเลยว่าสะดวกสบาย เพราะว่า ขาสามารถยืดได้สุดเลยนะครับ ไม่ติดแน่นอน ถือว่ายืดได้อย่างสบายนะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับ หัวไม่ชนแน่นอน เพราะเป็นสไตล์SUV hatchback นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถือว่าการนั่งด้านหลังของห้องผู้โดยสารของ MG ZS คันนี้ถือว่าสะดวกสบายไม่อึดอัดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ ด้านหน้าห้องคนขับกันบ้าง ว่ามีอะไรบ้างสำหรับ MG ZS คันนี้ อย่างแรกเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก่อนเลยว่า เสียงของเครื่องคันนี้กับเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ คันนี้เป็นแบบปุ่ม H เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ นี่เป็นกุญแจแบบ Smart Key นะครับ โอเคมาดูที่เลขไมล์กันก่อนเลย คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 23,100 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี 19 ก็ประมาณเกือบ 2 ปีนะครับ ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ เกือบหมื่นกว่าโลนะครับ ถือว่าใช้งานไม่เยอะเลยทีเดียว อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่าคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมาก ออปชั่นจัดเต็มยังไง เรามาดูกันก่อนเลย อย่างแรก มาดูกันที่พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยอันนี้ที่ให้มาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเป็นแบบ multifunction เป็นแบบ 3 ก้านนะครับ ออกแบบดีไซน์มาคล้ายของ Mercedes-Benz เลยทีเดียว นี่ครับ มีปุ่มนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนเพลง แล้วก็ปิดเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นเปลี่ยนโหมดรับโทรศัพท์นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ด้านฝั่งนี้จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับหน้าปัดดิจิตอลด้านหน้าของรถคันนี้ สามารถที่จะเช็คดูได้ว่าอีกกี่กิโลน้ำมันจะหมดนะครับ ความเร็วเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ อีกเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลมยางสามารถเช็คได้ด้วย ถือว่าออปชั่นจัดเต็มมากกับตัวท็อปของรถคันนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มคำสั่งเสียงคำสั่งเสียงเนี่ยเป็นออปชันที่ผมชอบมากๆ ชอบยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง แต่อย่างแรกเรามาดูออปชันอย่างอื่นกันก่อนเลย ภายในด้านหน้านะครับ ก็เหมือนกันกับห้องผู้โดยสารก็คือด้านหน้า กับเบาะนะครับ จะเป็นดีไซน์นะครับ ออกแบบมาเป็นหนังนะครับ แล้วก็ตัด สีน้ำตาลนะครับ ตัดกับสีเทาออกแบบมาได้ดีนะครับ สวยงามจริงๆเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลตัดกับสีเทา ออปชั่น มีหน้าจอนะครับ หน้าจอดิจิตอลมาให้ ใช้อะไรได้บ้างนะครับ มาดูกัน ระบบ iSmart ที่ผมบอกมีอะไรบ้าง อย่างแรกรถคันนี้ที่ผมชอบตั้งค่ายานพาหนะนะครับ สามารถที่จะปรับน้ำหนักของพวงมาลัยรถคันนี้ได้ นี่ครับ ถ้าเป็นในเมืองนะครับ ถ้าเป็นในเมือง นี่พวงมาลัยก็จะเบามากๆเลยนะครับเนี่ยพวงมาลัยก็จะเบามากๆเหมาะสำหรับขับขี่ในเมืองเลี้ยวง่ายเลี้ยวสะดวกสำหรับผู้หญิงขับรถอันนี้เหมาะมากๆต่อไปมาตรฐานก็จะหนักขึ้นมากว่าในเมืองก็คือ สำหรับขับขี่ทั่วไปทางไกลก็ต้องมีน้ำหนักนิดนึงในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็จะหนักขึ้นมานิดนึง สำหรับสปอร์ตเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ชอบความเร็วคนที่ขับรถเร็วแน่นอนว่าพวงมาลัยนี่ต้องมีน้ำหนักนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับรถ ก็สำหรับผู้ชายนะครับที่ชอบขับรถนะครับก็สามารถใช้โหมดสปอร์ตได้พวงมาลัยก็จะหนักหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ให้มาออปชันนี้บอกเลยว่ารถในเกรดเดียวกันนะครับไม่มีรุ่นไหนในเกรดราคาเท่านี้ที่มีออปชันนี้นะครับ มีแค่ MG ZS เท่านั้น โอเคมาดูกันต่อ iSmart นะครับระบบที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นเพลงออนไลน์นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อคลิปก่อนๆว่าของ MG ZS เนี่ยมันจะมีเป็นตัวเจ้าซิมนะครับของ TrueMove อยู่ในเจ้ารถคันนี้อยู่แล้วเราสามารถที่จะค้นหาได้จากโทรศัพท์เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโทรศัพท์เราสามารถเนี่ยกดโทรศัพท์แล้วก็กดโทรออกใช่ไหมครับ ถ้าเป็นของรถทั่วไปนะครับจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราโทรออกก็เสียเงินที่โทรศัพท์ของเราแต่คันนี้มันมีซิมมาให้อยู่แล้วเป็นซิม TrueMove เราโทรออกสามารถโทรฟรีได้50นาทีเลยทีเดียว บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์โทรศัพท์ของเราเลยนะครับอันนี้จะมีซิม TrueMove แยกอยู่แล้วบอกเลยว่าดีจริงๆ อะไรอีกที่ iSmart ให้มา ระบบนำทางนะครับ Navigator อันนี้ก็จะเป็นแบบ Real Time นะครับอัปเดตตลอดเวลาจากไอตัวเน็ตเนี่ยมีหมดเลยว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนอยู่ใกล้ที่ไหนแล้วก็เส้นถนนในการเดินทางเนี่ยมันจะมีขีดมาให้ขีดสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับเป็นการแสดงบอกว่า รถติดมากแค่ไหนนะครับก็ถือว่าออปชันที่ให้มาบอกว่าสุดยอดเลยทีเดียว iSmart มีอะไรอีกไหมครับ iSmart มีลูกค้าสัมพันธ์นะครับเนี่ยก็คือในกรณีที่ รถเรามีปัญหาหรืออะไรเราสามารถที่จะโทรเรียกลูกค้าสัมพันธ์โทรเรียกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว หรือถึงขั้นที่ถ้าเกิดรถเราไม่สามารถขยับได้มีบริการสไลด์ให้ทั่วไทยเลยทีเดียวบอกเลยว่าสุดยอดมาก ก็ประมาณนี้นะครับระบบ iSmart ของรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้าง ว่านอกจาก iSmart แล้วมีอะไรบ้างคันนี้มี บลูทูธแน่นอนสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราเปิดเพลงบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ กล้องถอยหลังคันนี้ให้มา เนี่ย อันใหญ่เลยมีกล้องถอยหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็มีเส้นกะระยะ มาให้เรียบร้อยแล้วถือว่า ครบเลยนะครับสำหรับออปชันที่ให้มา ด้านล่าง ก็จะเป็นระบบแอร์นะครับฝั่งนี้ปรับอุณหภูมิฝั่งนี้ปุ่มปรับความแรงพัดลมนะครับ แล้วก็ปุ่มทั่วไป AC เลือกช่องลมแล้วก็ ภายในรถนะครับ ให้แอร์อยู่ในภายในรถ แล้วก็มาดูที่ระบบเกียร์นะครับ อันนี้จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ที่ให้มา เนี่ย โอเค แล้วก็ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือ ซันรูฟนะครับซันรูฟของคันนี้จะเป็นซันรูฟอันใหญ่เลย เป็นแบบ panoramic บานใหญ่เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามจริงๆ ในนี้เรามาดูกันที่ระบบคำสั่งเสียงบ้างที่ผมชอบมาก ก็คือคำสั่งเสียงของรถ MG ZS คันนี้ใช่ไหมครับ จะเป็นคำสั่งเสียงแบบภาษาไทย และบอกเลยว่า มีไม่กี่แบรนด์แน่นอนในที่เป็นรถในประเทศไทยนะครับ ที่สามารถใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยได้ แล้วก็ MG เนี่ยเป็นเจ้าแรก ๆ ของประเทศไทยเลยที่สามารถใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยได้ เท่แค่ไหนเรามาดูกันนะครับ ก็เวลาที่เราต้องการใช้คำสั่งเสียงใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่งเสียงได้เลย หรือสามารถกดที่ปุ่มนี้ ถ้าจะใช้คำสั่งเสียงก็คือเราจะพูดออกมาว่า Hello MG นี่ครับ เขาก็จะรบกวนช่วยฉันกำลังรอฟังก็ ปิดแอร์
ลดความแรงลมใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ลดความแรงลมแล้วครับ
นี่ครับ ลดความแรงลมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เปิดกระจกคนขับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเปิดกระจกคนขับเลยนะครับ
Hello.
ปิดก็ได้นะครับ ปิดกระจกคนขับ นี่
กำลังปิดหน้าต่างคนขับครับ
กำลังปิดหน้าต่างคนขับครับ ก็เรียบร้อย เปิดซันรูฟ นี่ครับ
กำลังเปิดซันรูฟครับ
ถือว่าไฮเทคมากเลยนะครับสำหรับ ไอตัวเนี่ย คำสั่งเสียงภาษาไทยของ MG คันนี้บอกเลยว่าเท่มาก เอาจริงก็มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหรอกครับ เพราะเราก็สามารถกดเปิดปิดเองได้ แต่สิ่งที่ให้มาบอกเลยว่า มันมีความเท่นะครับ ความเป็นไฮเทคนะครับคำสั่งเสียง ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ MG ZS คันนี้ให้มานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้าง หลังจากที่เราดูภายในแล้ว ดูภายนอกภายในเรียบร้อย เราไปดูที่ห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้าง โอเคนะครับสำหรับห้องเครื่องของเจ้า MG ZS คันนี้มาดูกันเลย ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ บอกเลยว่า คันนี้นะครับประหยัดน้ำมันพอสมควร เพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 1,498 ซีซีนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 114 แรงม้าเลยทีเดียว บอกเลยว่าพละกำลังที่ให้มานะครับ เหมาะสมมากเลยนะครับสำหรับตัวรถสามารถที่จะขับเคลื่อนได้อย่างพอเพียง บอกเลยว่าคันนี้ขับดี 140 ยังไม่สั่นนะครับ ผมได้ไปทดสอบขับมาเองแล้ว แล้วสำหรับความเดิมของรถคันนี้มาดูที่น็อตกันบ้าง น็อตนะครับไม่เคยขยับนะครับคานหน้าเดิมๆหมดทุกจุด แม้แต่สีแต้มจากโรงงานเนี่ยสีแต้มตามตัวเครื่องนะครับก็ยังมีสีแต้มจากโรงงานนะครับ รถคันนี้สวยเดิมไม่น้อยออปชั่นจัดเต็มมากๆเป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ชม ภายนอกภายในและห้องเครื่องของรถคันนี้กันแล้วบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ารถใหม่นะครับของรุ่นนี้ขายกันอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีเราจัดราคาพิเศษให้เลย 539,000 บาทนะครับหรือประหยัดกว่ารถใหม่ไปถึง 260,000 บาทเลยทีเดียว 260,000 บาทนะครับถือว่าเป็นเงินที่เยอะพอสมควรเลยนะครับสามารถที่เอาไปออกรถอีกคันหนึ่งก็ได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับรถนะครับ SUV ออปชั่นคุ้มค่ากับราคามากๆราคาเท่านี้ไม่มีรุ่นไหนแน่นอนที่จะให้ออปชั่นมาเยอะขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟระบบ iSmart ระบบคำสั่งเสียงหรือแม้แต่ระบบทั่วไปบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นให้มาดีมากๆแล้วก็การขับขี่นะครับที่บอกเลยว่าไม่ได้แย่ไปกว่ารถรุ่นอื่นแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 095-601-9066 หรือ LINE ID Mindboy0053 นะครับหรือใครต้องการที่จะชมรถตัวจริงนะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ